อาการคันช่องคลอดเกิดจากอะไร คันช่องคลอดมี 2 แบบ คือคันภายในและภายนอก ซึ่งมีสาเหตุไม่เหมือนกันค่ะ คันภายในช่องคลอดมักเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย มีอาการคัน ตกขาวสีเหลือง มีกลิ่นคาวร่วมด้วย รู้สึกแสบเวลาปัสสาวะ ติดเชื้อราในช่องคลอด มีอาการคัน ตกขาวเป็นก้อนคล้ายก้อนแป้ง ติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ เช่น โรคพยาธิในช่องคลอด มักมีอาการคันมาก ตกขาวมีสีเหลืองเขียว โรคหนองใน และหนองในเทียม คันภายนอกช่องคลอด สาเหตุที่พบได้บ่อยคือ โกนขนที่อวัยวะเพศ ระคายเคืองจากผ้าอนามัย ชุดชั้นใน หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น ใส่กางเกงที่มีขนาดเล็ก รัดแน่นเกินไป ทำให้เกิดการเสียดสี คันจากโรคต่างๆ เช่น โรคผิวหนังอักเสบ โรคสะเก็ดเงิน โรคเริม ซึ่งอาจเกิดอาการคันได้ โรคมะเร็งปากช่องคลอด อาจมีแผลเรื้อรัง และเลือดออกจากแผลร่วมด้วย รู้สาเหตุของการคันแล้ว ไม่ควรปล่อยไว้ ให้รีบไปพบแพทย์ จะดีกับสาวๆ มากที่สุดค่ะ